ออมเงินใน Bitcoin เดือนละ หนึ่งพัน บาท กำไรปีละ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ลงทุนในทรัพย์สินดิจิตอลนั่นก็คือ Bitcoin นั่นเองครับ โดยในคลิปนี้นะครับจะทำการ ทดสอบออมเงินใน Bitcoin นะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาท โดย ผมนะครับจะเริ่มออมตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบ จนถึงเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผมจะซื้อ Bitcoin ในในจุดที่ราคาสูงที่สุดในทุกๆเดือนนะครับ ซึ่งเป็นกรณีที่เลวร้ายที่สุด หรือเรียกอีกอย่างว่าซื้อที่ยอดดอยของทุกๆเดือนนะครับ และจากนั้นนะครับ ผมจะนำข้อมูลทั้งหมดนะครับ มาลง ไว้ในกราฟนะครับของ Google Sheet นะครับ ซึ่งฟอร์มเนี่ยผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็คือฟอร์ม ดี ซี เอ บี ที ซี นะครับ โดยผมจะนำข้อมูลนะครับมาจากเว็บของ TradingView นะครับ ซึ่ง TradingView เนี่ยจะดึงข้อมูลมาจาก Bitkub ซึ่งเป็นเว็บเทรดสัญชาติไทยอีกทีนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะเปิดเว็บของ TradingView นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ส่วนลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในใต้คลิปนะครับ กดกากบาทออกนะครับ แล้วก็เราลงชื่อเข้าใช้ก่อนเลยนะครับ ขั้นแรกเราลงชื่อเข้าใช้นะครับ ใช้ Google นะครับ ในการลงชื่อเข้าใช้ จากนั้นนะครับให้เรา เลือกไปที่ ตัวนี้ครับ ไอคอนตัวนี้นะครับผม มันก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา เพิ่ม ตัว Bitcoin นะครับ เทียบกับเงินบาทนะครับ โดย กดที่ปุ่มบวก ตรงตรงด้านมุมบนขวามือนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า B B T C T H B นะครับผม ตัวนี้นะครับเราจะเลือกกราฟของ Bitkub นะครับผมตัวนี้ กดบวกเข้าไปครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับ กราฟแบบเต็มรูปเต็มรูปแบบรูปรูปแบบนะครับ มันก็จะเข้ามายังกราฟตัวนี้นะครับผม ของเพื่อนๆนะครับ บางคนก็ กราฟจะเป็นเอ่อเป็นเส้นอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ก่อนแป๊บ อ่ามันจะเป็นเส้นอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้นะครับ เรา เปลี่ยนเป็นแบบแท่งเทียนก่อนนะครับ เราเปลี่ยนแบบแท่งเทียนครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือก ไปที่เดือนนะครับ ไปที่เดือนนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูฟอร์มของเรานะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับ เราจะมาซื้อบิตคอยน์ด้วยราคานะครับ หนึ่งพัน บาท ใส่ หนึ่งพัน บาทไปก่อนเลย ใส่ไปในทุกเดือนเลยนะครับผม ก็ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวาเลยครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาดูราคาตอนที่เรา ซื้อนะครับว่า หนึ่ง บี ที ซี เนี่ยราคาเท่าไหร่ จากนั้นนะครับให้เรามาตรงนี้ครับ แล้วก็ดู ดูเนี่ย สมมุติแท่งนี้นะครับ มันจะมีคำว่า สูง สูง ที่ สามแสน บาทนะครับผม ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับ สูง สามแสน บาท แล้วก็ใส่ สามแสน นี่คือกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะครับ ที่เราซื้อนะครับ ต่อไปนะครับ เดือนต่อไปก็ สองสี่ห้าสามศูนย์ศูนย์ เดือนมีนา อ๋อนี่เดือนพฤษภาเดี๋ยวนะครับ เราต้องไปเดือนมกรา มกราปีสองพันยี่สิบ เอ่อ มกรา อ่ะ แท่งนี้มกราปีสองพันยี่สิบ สูงอยู่ที่ สองเก้าหนึ่ง สองสามสอง สองเก้าหนึ่ง สองสามสอง ผมขอปิดเสียงแป๊บ ต่อไป เดือนกุมภา มีนา เอ่อ มกรากุมภาสูงอยู่ที่ สามสองสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามสองสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เดือนต่อไป กุมภามีนา สองแปดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองแปดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เดือนต่อไป เอ่อ เมษา สามศูนย์หกเก้าเก้าเก้า สามศูนย์หกเก้าเก้าเก้า เดือนต่อไป เอ่อ เมษาพฤษภา สามสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ พฤษภา มิถุนา สามหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ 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 เดือนต่อไปกรกฎา กรกฎาคม สามห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ กรกฎา สิงหา สามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์ สามแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์ เดือนต่อไปกันยานะครับ กันยา สามเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เดือนต่อไปนะครับ ตุลา ตุลา สี่สามเจ็ดสามเจ็ดเก้า สี่สามเจ็ดสามเจ็ดเก้า เดือนต่อไปนะครับ พฤศจิกา พฤศจิกา ห้าแปดเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ้ย เดี๋ยวนะ เอาใหม่ ห้าแปดเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าแปดเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เดือนธันวานะครับ เดือนต่อไป เดือนธันวา เดือนธันวาคม แปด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  แปดหมดเลยนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่นะครับ อันนี้คือข้อมูลณวันที่ หนึ่ง วันที่สองเดือนหนึ่งนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านั้นที่ผมทดสอบนะจะเป็นวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับ แต่วันนี้ผมมาทำคลิปวันที่สองเดือนหนึ่งครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด เราก็มาดูครับ เราจะได้ กำไรเท่าไหร่นะครับผม เนี่ยครับ อันนี้คือเงินลงทุนของเรานะครับ ภายใน สิบสอง เดือนนะครับ ซึ่งต้นทุนรวมของเรานะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อ่า บี ที ซี สะสมของเรานะครับ อยู่ที่เท่านี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์สามสองเจ็ดเจ็ดหกห้าห้า ครับ อันนี้คือต้นทุนบวกกำไรนะครับ จากเงิน หมื่นสองพัน นะครับ เราจะได้ทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ ได้กำไรมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ซึ่งคิดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้ามาดูรายเดือนเลยนะครับผม จะมีอยู่พบว่านะครับ มีอยู่เดือนหนึ่งนะครับ คือเดือนมีนาคมนะครับ ที่เราติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือ ต้นทุนเรา สามพัน นะครับ เรามีต้นทุนบวกกำไร เราจะเหลือแค่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ ซึ่งการที่เราออมเงินใน Bitcoin แบบนี้นะครับผม ก็เป็นการออมระยะยาวนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งมาหัดเล่นนะครับ หรือมือใหม่นะครับ หรือมือเก่าก็ได้ แต่ว่าคือตัวเนี้ยมันจะไม่เครียดนะครับ เวลาเราเหมือนเวลาถ้าเราเทรดเอากำไรรายวันหรือรายเดือนอะไรแบบเนี้ย มันจะเครียดแล้วก็ต้องใช้เทคนิคอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นการออมนะครับในทุกๆเดือนนะครับ เราไม่ต้องสนใจในราคานะครับ เราก็ซื้อไปเรื่อยๆทุกเดือน เราแค่ต้องมีแผนว่าเราจะจะซื้อทั้งหมด สมมติในระยะเวลาหนึ่งปีอ่าในระยะเวลาสองปีในในระยะเวลาสามปีนะครับ ก็มันก็จะมันก็คุ้มค่านะครับที่กับ เทียบการทนรอนะครับเนี่ยสมมติผมลงทุนไปแค่หมื่นสองเนี่ย ผมได้กำไรมาทั้งหมดหมื่นเจ็ดเนี่ยมันคุ้มมากเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างครับที่ผมทำ อันนี้ก็คือระยะเวลาหนึ่งปีแปดเดือนครับกราฟเนี่ยข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลของ Bitkub นะครับ ซึ่งเราจะพบว่านะครับผมจะได้กำไรหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นทุนนะครับ สามหมื่นสองพัน นะครับกำไร หกหมื่นสองพัน นะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับต้นทุนบวกกำไรได้ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับผม อันนี้เป็นกราฟแนวโน้มครับเราจะเห็นว่ากราฟแนวโน้มของ Bitcoin เนี่ยแท่งสีแดงเนี่ย มันจะ มันนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเทรนมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับซึ่งเราซื้อเนี่ยยังไงเราก็ได้กำไรอยู่แล้วครับเราไม่ต้องไปทน เอ้ย ขาดทุนอยู่อะไรพวกเนี้ยเนี่ยสมมติมันจะมีอยู่เดือนหนึ่งครับที่เราขาดทุนนะครับ ลบ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเดือน หนึ่งของปีสองพันสิบเก้านะครับ เนี่ยครับทุนเรา เก้าพัน ใช่ไหมครับ เงินเราหายไปทั้งหมด สามพัน นะครับผมเหลือ ห้าพัน กว่าบาท เนี่ย ขาดทุนไปลบ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราถ้ามันเกิดปัญหาอะไรประมาณเนี้ย อ่าเราควรที่จะไม่ตกใจกับมันครับแล้วเราก็ทำตามแผนของเราไปเรื่อยๆก็คือซื้อต่อไปเรื่อยๆครับ เนี่ยถ้าเราเห็นปัจจุบันเดือนสิบสองครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ข้อมูลยังไม่อัปเดตก็คือนี้ผมทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ก็ เนี่ยถ้าเป็นตัวนี้ครับเราจะดูครับ เห็นไหมครับแนวโน้มเป็นขาขึ้นเลย ในระยะเวลาแค่หนึ่งปีนะครับผม เราได้กำไรมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับด้วยแค่ต้นทุนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็เพื่อนๆก็นำไปพิจารณาเอานะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับผมขอฝากไว้นิดนึงนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงการออมเงินทุกเดือนจะไม่ประสบความสำเร็จหากเราล้มเลิกกลางคันนะครับ ก็คลิปต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำการสร้างฟอร์มบันทึก บันทึก บี ที ซี ที่เราซื้อนะครับก็รอติดตามมาด้วยนะครับผม ฝากติดตามช่องพ่อบ้านสมองไวด้วยนะครับหากใครชอบนะครับ และสนใจคลิปของเรานะครับก็สามารถติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป ได้นะครับผมวันนี้นะครับปิดท้ายด้วยนะครับผมเราจะเริ่มลงทุนไปพร้อมกันนะครับออมบิตคอยน์วันละพันกำไรนั้นแน่นอนกว่าซื้อหวยทุกๆเดือนครับ ขอขอขอบคุณครับ